ขอเวลา 2 นาทีนะคะในการอธิบายในเรื่องของแผงอะมอร์ฟัสกันค่ะ ว่ามีความแตกต่างกับแผงอื่นๆยังไง ปกติแล้วนะคะแผงโซลาร์เซลล์จะมี 3 ชนิดค่ะ อย่างแรกคือ mono อย่างที่ 2 poly และอย่างที่ 3 เป็นอะมอร์ฟัสนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็น thin film โซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ thin film โซลาร์เซลล์นะคะจะนิยมใช้ในวงจรที่กินไฟฟ้าแบบน้อยๆ อย่างเช่นพวกเครื่องคิดเลขอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแผงที่มีราคาถูกที่สุดในบรรดา 3 พี่น้องเลยค่ะ และประสิทธิภาพก็ต่ำที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะ แผง mono นะคะสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการผลิตไฟได้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ 20-25% ค่ะ แผง poly สามารถผลิตไฟได้ที่ 15-20% ค่ะ ส่วนสุดท้ายคือน้องเล็กนะคะ สามารถผลิตไฟได้ที่ 5-7% เท่านั้นเองค่ะ ด้วยแผงอะมอร์ฟัสนะคะ จะเป็นแผงที่มีราคาถูกที่สุดนะคะ เทคโนโลยีที่เอามาผลิตก็เป็นเทคโนโลยีใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เทคโนโลยีที่มีราคาถูกที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องทำฟิล์มนะคะหนาๆไง เป็นฟิล์มบางๆ แค่เคลือบอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้ซิลิคอนนะคะพ่นไปบนพื้นผิวเท่านั้นเองค่ะ ด้วยความที่องค์ประกอบเขายังมีซิลิคอนอยู่นะคะทำให้เขายังสามารถผลิตไฟได้อยู่ค่ะ แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมีอายุการใช้งานที่น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับพี่ทั้งสองรุ่นนะคะ อยู่ที่ 5-6 ปีเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของ mono นะคะ สามารถที่จะใช้งานได้มากกว่า 25 ปี บางแบรนด์นะคะ สามารถที่จะ confirm ได้เลยว่าไฟจะออกอย่างน้อย 30 ปีไปเลยค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือพื้นที่ในการจัดวางหรือพื้นที่ในการติดตั้ง ส่วนมากนะคะ คนที่จะติดตั้งแผงอะมอร์ฟัสไว้ได้เนี่ยจะต้องมีพื้นที่ที่เยอะพอสมควรนะคะ เนื่องจากแผงเนี่ยผลิตไฟได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นจำนวนก็ควรจะมีมากขึ้นเนาะเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ไฟนั่นเองค่ะ แล้วส่วนพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะถอยแผงนี้ออกมานะคะ บอกเลยว่าสามารถใช้งานได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะคะว่าสถานการณ์ของเรานั้นน่ะมันเหมาะสมกับแผงหรือเปล่า ถ้าเหมาะสมก็ซื้อได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมอันสุดท้ายนะคะ การใช้งานของแผงเนี่ยค่อนข้างจะ specific หน่อย เพราะว่าแผงเนี่ยจะมี voltage ที่ค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นการหาอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ อย่าลืมนะ วันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะคะ Just it ถ้าใครอยากลองแผงในราคาถูกก็ไปซื้อได้เนาะหรือใครที่อยากจะได้คุณภาพยาวนานก็เลือกเอาเองเลย ตามกำลังทรัพย์ แล้วก็ตามสถานการณ์ของเรา ใครที่ยังมองว่าข้อมูลยังไม่แน่นพอไป search ต่อใน Google เลยค่ะ